การครั้งหนึ่งนานมาแล้วหลวงพ่อรูปหนึ่งมีลูกศิษย์ในการปกครองเป็นจำนวนมาก พวกที่มาฝากตัวต่างก็เพียงเพื่อแสวงหาความรู้จากครูแห่งธรรมของตนด้วยความตั้งใจ อยู่มาวันหนึ่งหลวงพ่อก็ได้เรียกลูกศิษย์ให้มารวมกันแล้วให้พวกเขาแบ่งออกเป็น3กลุ่ม พร้อมกับตั้งคำถามขึ้นมา พวกเธอคิดว่าถ้าหากจะทำให้ทุ่งหญ้าที่กว้างมากๆภายในวัดของเรา ที่ตั้งอยู่อีกที่หนึ่งไม่ให้มีหญ้าเลยแม้แต่เส้นเดียว จะใช้วิธีการจัดการกับมันอย่างไร บรรดาลูกศิษย์ที่ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างขอเวลาปรึกษากันสักครู่ เมื่อความเห็นตรงกันแล้วจึงได้ตอบคำถามของหลวงพ่อ กลุ่มที่หนึ่งระดมความคิดจนได้คำตอบที่ต้องการ จึงขอตอบก่อนกลุ่มอื่นว่าพวกผมจะใช้มือถอนครับ ถ้าหากมันถอนหญ้าอยู่บ่อยๆนั่นย่อมเป็นการปิดโอกาสไม่ให้หญ้าเกิดขึ้นมาได้ง่าย ในที่สุดหญ้าก็จะไม่ลุกลามอีกต่อไป กลุ่มที่สองเห็นว่าคำตอบของตัวเองต่างออกไป จึงได้ตอบด้วยความเชื่อมั่นว่า ดายหญ้าทุกวันครับหญ้าก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้อีกแน่นอน กลุ่มที่สามเมื่อเห็นว่าความคิดของพวกตนต่างจากสองกลุ่มที่ผ่านมาจึงตอบด้วยความเชื่อมั่นในพลังความคิดของกลุ่มว่า ส่วนกลุ่มของพวกผมร่วมกันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับหญ้าที่มีอยู่ในทุ่งกว้างก็คือการใช้ไฟเผาให้สิ้นซากไปเลยครับ เพราะเมื่อใช้ไฟเผาทุกอย่างก็จะมอดไหม้ไปด้วย เมื่อหลวงพ่อผู้ชราภาพได้ฟังความคิดเห็นของลูกศิษย์ทั้ง3กลุ่มจบลงท่านจึงประกาศท่ามกลางคณะสงฆ์ว่า ในเมื่อพวกเธอต่างก็คิดดีแล้วนับจากนี้เป็นเวลา1 ปีให้พวกเธอ3กลุ่ม ไปทำการกำจัดหญ้าภายในวัดโดยวิธีการที่แต่ละกลุ่มคิดไว้ เมื่อครบกำหนดแล้วค่อยมาเจอกันที่นี่อีกครั้ง เมื่อลูกศิษย์ได้ฟังคำสั่งของหลวงพ่อจบลงต่างก็พากันย้ายไปยังวัดที่มีหญ้านั้นแล้วก็พากันลงมือกำจัดหญ้าที่มีอยู่ตามแนวทางที่แต่ละกลุ่มวางแผนเอาไว้ กลุ่มหนึ่งที่เสนอว่าต้องใช้การถอนก็พากันใช้มือถอนหญ้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ กลุ่มที่สองที่เสนอว่าใช้วิธีการดายหญ้าทิ้งก็พากันนำจอบและเสียมมาดายหญ้าออกตามที่ตกลงกันไว้ กลุ่มที่สามที่เสนอว่าต้องใช้วิธีการเผา ก็พากันนำไฟมาจุดเผาตามแนวความคิดของตน เมื่อทุกกลุ่มพยายามแก้ปัญหาตามแนวความคิดที่วางแผนเอาไว้ และคิดว่าปัญหาที่มีอยู่ก็คงจะหมดไป ทว่าเมื่อฤดูฝนผ่านมาเยือน หญ้าที่มีอยู่ในท้องทุ่งกว้าง กลับเขียวงามมากกว่าแต่ก่อน จนทำให้ลูกศิษย์ทุกคนต่างอ่อนใจที่จะแก้ปัญหาโดยวิธีการเดิมๆที่แต่ละกลุ่มได้ตกลงกันไว้ เมื่อทฤษฎีที่แต่ละกลุ่มสร้างขึ้นมาไม่ประสบความสำเร็จ ลูกศิษย์ทั้งหมดจึงนัดประชุมกันภายในวัดที่ตนเองอาศัยอยู่ โดยมีการแต่งตั้งผู้เป็นประธานสูงสุดขึ้น มีคณะกรรมการตามลำดับอายุการพรรษา โดยการสร้างวัฒนธรรมแห่งความเคารพต่อกันอย่างเป็นระบบ หลังจากการประชุมสิ้นสุดลง มติที่คณะสงฆ์ได้ตกลงกันก็คือ ให้มีการปลูกข้าวสาลีลงไปในทุ่งหญ้ากว้าง พระสงฆ์ทั้งหมดต่างช่วยกันฟันหญ้า บางก็พรวนดินให้มีความรุ่นซวยที่เหมาะต่อการเพาะปลูก หลังจากนั้นก็ช่วยกันหว่านเมล็ดข้าวสาลีลงไป เมื่อพวกเขาช่วยกันปลูกข้าวสาลีและช่วยกันดูแลด้วยวิธีการที่ทนุถนอม โดยไม่ใช้วิธีการทำลายเหมือนแต่ก่อน หญ้าที่เคยรกเต็มท้องทุ่ง กลับกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นข้าวสาลี ไม่เหลือหญ้าให้รกเหมือนแต่ก่อน พวกเขาทั้งหมดจึงได้รับรู้ว่าคำตอบที่หลวงพ่อต้องการนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือ ต้องการทำให้ลูกศิษย์มีความสามัคคีกัน1 ปีผ่านไปบรรดาลูกศิษย์จึงได้เดินทางกลับมายังวัดที่หลวงพ่อของตนพำนักอยู่ แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับรู้ก็คือ หลวงพ่อได้มรณภาพเสียแล้ว โดยท่านได้ฝากข้อความที่เป็นจดหมายเอาไว้ให้ดูต่างหน้า และเป็นของขวัญของชีวิตแก่คณะลูกศิษย์โดยมีใจความว่า ลูกศิษย์ทั้งหลายสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันนั้น ไม่ใช่การเอาชนะผู้อื่น โดยคิดว่าตัวเราเองถูกต้องอยู่ฝ่ายเดียว แต่สิ่งที่ทรงคุณค่าคือการเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความรักความเมตตาต่อกันทุกเมื่อ มีความเคารพระหว่างกันอยู่เสมอ และจงใช้ชีวิตอย่างผู้สร้างสรรค์มากกว่าการทำลาย ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การได้รับของขวัญที่ล้ำค่าในชีวิตนั้น มิใช่อยู่ที่ว่าสิ่งที่ได้รับมีราคาเท่าไหร่ แต่อยู่ที่การให้แต่ละครั้งนั้น ผู้ให้ได้ใส่ใจต่อผู้รับมากน้อยเพียงใดต่างหาก เป็นการแสดงให้รู้ว่าผู้ให้คือสาระสำคัญ ส่วนสิ่งที่มอบให้นั้นจัดว่าเป็นเพียงบางสิ่งที่ช่วยสื่อสารน้ำใจอีกต่อหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดในความรู้สึกของผู้รับ ของขวัญอันล้ำค่าควรเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แล้วส่งต่อไปสู่ผู้อื่นด้วยความปรารถนาดีที่ไร้เงื่อนไข เป็นความเอื้ออาทรที่เราอยากจะส่งออกไป เพื่อให้คนที่เรารักมีความสุขในทุกโมงยาม ด้วยเหตุนี้ของขวัญอันล้ำค่าของชีวิต ไม่ว่าใครจะเป็นผู้มอบให้ สิ่งที่สื่อออกไปควรก่อตัวขึ้น ในบรรยากาศที่มีความดีงามมาช่วยส่งเสริมเป็นหลัก สิ่งที่ดูอาจจะเล็กน้อยก็จะกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด และของขวัญที่เรามอบให้ไป ควรสร้างความรู้สึกที่เอิบอิ่มไปด้วยความเมตตาแห่งรักที่มีต่อกัน นั่นต่างหากคือสิ่งที่เราควรใส่ใจ ก่อนที่เราจะมอบของขวัญให้กับใครคนหนึ่งที่รอรับจากเรา เศรษฐีคนหนึ่งโปรดปรานเครื่องเคลือบเป็นอย่างมาก เขาได้สละเครื่องเคลือบเอาไว้มากมาย เช่นแจกัน ถ้วย ชาม กาน้ำชา ถ้วยน้ำชา และทุกสิ่งที่เป็นเครื่องเคลือบ ทุกๆวันเมื่อว่างเว้นจากการทำงาน เศรษฐีก็จะนั่งดูเครื่องเคลือบอย่างมีความสุข เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งเมื่อได้อยู่กับสิ่งที่ตนรัก ในบรรดาเครื่องเคลือบทั้งหลาย สิ่งที่วางอยู่ข้างกายของเขาเป็นประจำ ก็คือการน้ำชาและถ้วยน้ำชา ทุกวันเศรษฐีจะใช้กาน้ำชาและถ้วยน้ำชาชุดหนึ่งที่เคลือบเป็นอย่างดี และมีความสวยงามทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายยิ่งนัก เมื่อได้ดื่มน้ำชาจากกาน้ำและถ้วยน้ำชานี้ อยู่มาวันหนึ่งเศรษฐีได้ทำกาน้ำชาเคลือบตกหล่นแตก แต่ด้วยความต้องการที่จะดื่มน้ำชาในช่วงนั้น เขาจึงได้ไปนำกาน้ำชาที่ทำจากดินเผาที่มีอยู่มาใส่ชาแทน แล้วก็รินน้ำชาใส่ถ้วยเคลือบดื่ม เช่นทุกวันที่ผ่านมา และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ถ้วยน้ำชาเคลือบเมื่อต้องรองรับน้ำชาจากกาดินเผาก็มีความรู้สึกรังเกียจ พอถ้วยน้ำชาเคลือบคิดว่า กาน้ำชาที่ทำจากดินเผาช่างดูต่ำสักเหลือเกิน จึงพยายามที่จะหลีกห่างออกจากดินเผา ถ้วยเคลือบพยายามปลอบใจตัวเองว่า เจ้านายของตนคงจะใช้กาดินเพียงไม่กี่วัน จึงข่มใจที่จะไม่แสดงอาการรังเกียจกาดินนั้น แต่เมื่อหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเจ้านายก็ยังคงใช้กาดินเหมือนเดิม และดูเหมือนว่าเจ้านายจะรู้สึกโปรดปรานกาดินขึ้นเรื่อยๆ ถ้วยเคลือบจึงเริ่มแสดงอาการงอแงให้เห็น อยู่มาวันหนึ่งถ้วยเคลือบก็ทนไม่ไหว รู้สึกไม่พอใจที่กาน้ำชาดินเผายังไม่ถูกเก็บเข้าตู้สักที เขาจึงบอกกับตัวเองว่าจะไม่ร่วมสมาคมกับกาดินอีกแล้ว ถ้วยเคลือบจึงพยายามขยับตัวเองไปที่ขอบโต๊ะ คิดว่าจะทิ้งตัวเองลงมา และจะแตกเหมือนกับกาน้ำชาเคลือบที่เป็นคู่ขวัญของตน กาดินเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกแปลกใจในสิ่งที่ถ้วยเคลือบกำลังพยายามที่จะทำ จึงกล่าวขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ชอบข้าเลยนะ ใช่ ข้าไม่ชอบท่าน ดีแล้วละที่รู้ตัว ถ้วยเคลือบกล่าวประชดประชัน เมื่อกาดินรู้เหตุผลแห่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับถ้วยน้ำชา แทนที่จะแสดงอาการที่ไม่พอใจกลับยิ้มให้อย่างเป็นมิตร พร้อมกับกล่าวว่า ข้าไปทำอะไรให้ท่าน ท่านถึงได้รู้สึกไม่ชอบข้า ก็ท่านดูเป็นกาดินที่ต่ำสัก แตกต่างจากกาน้ำชาเคลือบที่สวยงาม ดูมีสง่าราศี ส่วนท่านนั้นช่างเป็นอะไรที่แสนจะธรรมดา จึงไม่คู่ควรกับข้า จะต้องรองรับน้ำจากท่าน ข้าไม่ชอบใจเลย เพราะเหตุนี้เองหรือที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีต่อเรา กาดินถามเพื่อให้ความสงสัยกระจ่าง ใช่ ถ้วยเคลือบกล่าว ยืนยันความคิดของตน โดยต้องการให้ถ้วยเคลือบเห็นถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ กาดินจึงอธิบายกับถ้วยเคลือบด้วยความรู้สึกผ่อนคลายว่า เพราะท่านมองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของข้า ท่านจึงคิดว่ากาดินนั้นไร้ความหมาย แต่ถ้ามองให้ลึกซึ้งก็จะเห็นว่าที่เศรษฐีเลือกใช้กาดินนั้น เพราะข้าทำให้น้ำชามีกลิ่นหอมมากกว่ากาที่เคลือบด้วยเงาใหม่ๆ เศรษฐีอาจจะยังไม่รู้ แต่เมื่อท่านรู้แล้วว่ากาดินมีความพิเศษอย่างไร เศรษฐีจึงเลือกที่จะใช้กาดินแทน ทำไมเจ้าถึงคิดแบบนั้น ถ้วยเคลือบถามด้วยความสงสัย เจ้าลองทบทวนคุณค่าที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวของข้าดูสิ แล้วเจ้าจะเข้าใจ เพราะการที่น้ำชาจะมีกลิ่นหอมได้ต้องอาศัยกาดินที่ผ่านการเผามาแล้ว เมื่อนำน้ำชามาใส่รสชาติก็จะดียิ่งขึ้นและมีกลิ่นหอมมากขึ้นไปอีก ซึ่งต่างจากกาน้ำชาเคลือบที่แม้จะดูสวยงามแต่รสชาติและความหอมก็ยังคงเท่าเดิม เมื่อเศรษฐีได้รู้แบบนี้แล้วท่านจึงเลือกที่จะใช้กาดินอย่างข้าแทน เพราะท่านได้ค้นพบคุณค่าที่มีอยู่ในตัวของข้ายังไงล่ะ เมื่อถ้วยเคลือบได้ฟังคำกล่าวของกาดินนั้น แม้ใหม่ๆจะรู้สึกไม่คล้อยตาม แต่เมื่อได้รับการอธิบายพร้อมกับการยกเหตุผลรองรับที่เหมาะสม ถ้วยเคลือบจึงได้เรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่กาดินกล่าว ถ้วยเคลือบรู้สึกประจักษ์ถึงคุณค่าที่แท้จริงว่า กาดินที่ใช้ต้มน้ำชา หรือที่ใส่น้ำชานั้นมีรสชาติที่ดีและมีความหอมจริงๆ ครั้นถ้วยเคลือบยอมรับความจริงได้แล้ว เพื่อให้เกิดความแจ่มชัดในการเข้าถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง กาดินจึงกล่าวให้ข้อคิดแก่ถ้วยเคลือบด้วยความปรารถนาดีว่า การที่เราจะรู้ถึงคุณค่าของสิ่งใดมิใช่เพียงแค่ใช้สายตามองแล้วตัดสิน แต่ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าไปใกล้ชิดและสัมผัสถึงคุณค่าแท้ๆของสิ่งนั้นจริงๆ ทำความรู้จักด้วยใจที่ไร้อคติ ไม่ยึดติดเพียงแค่ความคิดของตนเอง เมื่อนั้นไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งใดก็ตาม เราย่อมจะรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆ และได้กำไรจากสิ่งที่เราได้รู้จักเสมอ ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ หากประเมินค่าของคนผ่านการมีวัตถุสิ่งของที่แตกต่างกัน และราคาที่ซื้อขายมาได้ คนเราก็ยังคงมีความแตกต่างกันอย่างน่าใจหาย เพราะผู้คนล้วนมีความต่างทางการแสวงหาอยู่เป็นอาจิน แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ คุณค่าของการเป็นมนุษย์มิใช่อยู่ที่ใครจะมีสิ่งใดมากน้อยกว่ากัน แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าใครได้ทำสิ่งดีงามมากน้อยที่แตกต่างกัน นั่นต่างหากคือความสวยงามที่บ่งถึงคุณค่าที่แท้จริง เมื่อใดที่เราเพ่งมองออกไปแล้วรู้สึกให้ความสำคัญที่วัตถุ จนลืมมองเห็นคุณค่าที่มีอยู่ที่แท้ในตัวของสิ่งสิ่งนั้น สายตาที่ไร้สติปัญญาคอยกำกับการเห็น จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ทำให้คุณค่าของสิ่งที่ทรงความหมายหล่นหายไปด้วยเสมอ เพราะจิตมักเผลอให้ความหลงมาเล่นกลหลอกลวงเรา แต่เมื่อเรารู้จักที่จะมองด้วยใจที่มีสติคอยเฝ้ากำกับการมองทุกอย่างเพื่อสำรวจให้เห็นถึงคุณค่าอันแท้จริงที่เป็นแก่นอยู่ภายใน เราจะมองข้ามสิ่งที่มากระทบดวงตา แต่จะมีคำตอบจบลงที่ใจที่ชัดเจนแทน เป็นคำตอบที่มุ่งประโยชน์ให้เกิดคุณค่าที่แสนงาม เพราะสิ่งสิ่งนั้นมีค่าต่อการชื่นชมจริงๆ สิ่งที่มีคุณค่าไม่อาจจะประเมินด้วยราคาแห่งความต้องการที่ขาดหลักเกณฑ์และวินิจฉัย แต่คุณค่าที่แท้จริงที่เกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเห็นถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในปัญญาที่มาจากการหยั่งรู้ภายใน แล้วทุกความแจ่มกระจ่างก็จะเผยตัวออกมา ย่อมนำพาปัญญามาเป็นของขวัญของการมีชีวิตอยู่เสมอ ชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดในครอบครัวเล็กๆ ตั้งแต่จำความได้เขาก็จะเห็นพ่อกับแม่ไปทำไร่ทำนาอยู่เป็นประจำ เขารู้สึกว่าช่างเป็นชีวิตที่ลำบากยิ่งนัก เพราะทุกสิ่งที่ได้มาจะต้องใช้กำลังเข้าไปแลกเปลี่ยนเสมอ เมื่อโตขึ้นเป็นหนุ่ม ตัวเขาเองก็ต้องดำเนินรอยตามทางที่พ่อแม่ทำไว้เช่นเดียวกัน กาลเวลาล่วงเลยไปจนชายหนุ่มอายุได้ 20 ปี ซึ่งในความรู้สึกของเขา เขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่พอที่จะรู้จักเอาชีวิตรอดจากสิ่งต่างๆได้แล้ว ชายหนุ่มมีความฝันว่า สักวันหนึ่งชีวิตครอบครัวของเขาจะต้องดีขึ้น มีฐานะที่ร่ำรวย มีความเป็นอยู่ที่มั่นคง โดยไม่ต้องทำงานหนักอย่างเช่นทุกวันที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่เป็นเด็กกระทั่งโตเป็นหนุ่มนั้น มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาได้ยิน คนเล่าต่อๆกันมาก็คือ เรื่องแก้ววิเศษ หากใครมีไว้ในครอบครอง ไม่ว่าจะร้องขออะไรก็ต้องเป็นสำเร็จทุกครั้งไป จึงทำให้ชายหนุ่มมีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่า สักวันหนึ่งเขาจะต้องออกไปตามหาแก้ววิเศษและเป็นเจ้าของมันให้ได้ เมื่อวัยหนุ่มที่โตพอจะรับผิดชอบตัวเองมาถึง ชายหนุ่มจึงได้ลาพ่อแม่เพื่อไปแสวงหาความโชคดีให้กับชีวิต โดยมีเป้าหมายคือการไปตามหาแก้ววิเศษให้เจอ เขาได้เดินทางไปทุกที่ที่มีข่าวว่ามีคนพบแก้ววิเศษ แต่ครั้นไปถึงก็ผิดหวังทุกครา แม้จะไม่ประสบความปรารถนาในสิ่งที่เขาแสวงหา แต่ชายหนุ่มก็ไม่เคยย่อท้อ เขายังคงมุ่งมั่น ตั้งหน้าตั้งตาออกตามหาแก้ววิเศษอย่างไม่ลดละ จนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาได้ข่าวว่าที่เทือกเขาสูงชัน มีฤาษีตนหนึ่งได้ครอบครองแก้ววิเศษนั้น พอได้ทราบข่าว ชายผู้แบกความหวังมาจากบ้านเกิด ก็เดินทางไปยังเทือกเขานั้นทันที เขาต้องเอาชีวิตเข้าเดิมพันกับการปีนขึ้นไปในครั้งนี้ เพราะมันทั้งสูงทั้งชันมาก จนไม่มีใครกล้าที่จะปีนขึ้นไป แต่ด้วยความคิดว่าต้องไปค้นหาแก้ววิเศษให้เจอ จึงไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางเขาได้ ชายหนุ่มใช้เวลาไต่ขึ้นไปตามเทือกเขาอยู่1 เดือน จึงได้รู้ถึงเป้าหมายที่ต้องการไป นั่นคืออาสมอันเป็นที่อยู่ของฤาษี เขาจินตนาการว่าคนที่มีแก้ววิเศษครอบครองนั้น จะต้องอยู่ในวิมานที่สวยงามดั่งเทพนิมิตให้ แต่ครั้นไปถึงจุดหมายแล้ว วิมานที่เขาวาดไว้กลับกลายเป็นเพียงกระท่อมหลังเล็กๆเท่านั้นเอง เมื่อเข้าไปในอาสมของฤาษี ชายหนุ่มได้ทำความเคารพต่อท่านด้วยกิริยาที่สุภาพ เขาสัมผัสได้ถึงความสุขที่มีอยู่ในตัวของท่านฤาษี ที่แม้จะแต่งกายด้วยชุดผ้าเก่าๆ แต่ความเบิกบานที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของท่านที่แม้อาจจะดูสูงวัย กลับสะท้อนให้รู้สึกถึงภาวะแห่งความสุขอย่างที่ยากที่ใครจะมีเท่า หลังการทักทายผ่านไป ชายหนุ่มก็ได้แจ้งความประสงค์ว่าต้องการแก้ววิเศษที่ท่านฤาษีนั้นมีอยู่ หลังจากพูดจบ สิ่งที่ปรากฏต่อหน้ากลับทำให้เขาประหลาดใจยิ่งนัก เพราะฤาษีหลวงลูกแก้วลูกหนึ่งที่มีอยู่ สีใสนวล มีรูปลักษณ์ที่สวยงามยิ่งนัก ยื่นให้โดยไม่รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อย ครั้นได้แก้ววิเศษดังใจปองแล้ว ชายหนุ่มก็ได้พูดคุยกับฤาษีสักพัก หลังจากนั้นจึงได้กล่าวขอบคุณแล้วก็เดินลงจากเขาไป ด้วยความหวังว่าชีวิตจะต้องดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น เพราะมีแก้วสารพัดนึกมาช่วยบันดาลให้สมหวัง เขาได้เดินข้ามภูเขาไปอีกหลายลูก เพื่อที่จะกลับไปยังบ้านเกิดที่จากมานาน พอใกล้ค่ำจึงได้หาที่พักเพื่อถนอมแรงไว้ในค่ำคืนนั้น หลังจากได้แก้ววิเศษมาครอบครองแล้ว จากที่เคยคิดว่าชีวิตน่าจะมีความสุขมากขึ้น ทว่าชายหนุ่มกลับนอนไม่หลับ เพราะกลัวว่าสิ่งที่ได้มานั้นจะหายไป เขาจึงได้หยิบลูกแก้วขึ้นมาเพ่งพินิจดู ทันใดนั้นในความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา พร้อมกับคำถามกับตัวเองว่าทำไมฤาษีจึงมอบแก้ววิเศษนี้ให้ง่ายดายเหลือเกิน ทั้งที่เรายังไม่ได้คะยั้นคะยอขอแต่อย่างใด แต่ท่านกลับมอบให้เหมือนกับว่าสิ่งนั้นไม่มีค่าเอาเสียเลย คืนนั้นทั้งคืนเขาได้แต่ครุ่นคิดถึงสิ่งที่ประเสริฐกว่าแก้ววิเศษ พอรุ่งอรุณของวันใหม่มาถึง แทนที่จะเดินทางกลับบ้านทันที แต่ชายหนุ่มกลับเลือกที่จะปีนภูเขาขึ้นไปหาฤาษีอีกครั้ง เพื่อขอสิ่งที่ประเสริฐกว่าแก้ววิเศษที่ตนมีอยู่ เขาใช้เวลาปีนข้ามภูเขาอีกหลายลูกกว่าจะถึงอาสมของฤาษี ครั้นฤาษีเห็นเขากลับมาหาอีกครั้ง ก็ยิ้มตอบรับเหมือนกับรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ชายหนุ่มจึงได้เข้าไปทำความเคารพต่อท่านฤาษีแล้วกล่าวว่า ผมขอถามท่านเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ สงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยพ่อหนุ่ม ฤาษีกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มที่แสดงออกถึงความเมตตา คือผมอยากจะแลกแก้ววิเศษที่ผมได้จากท่านกับสิ่งที่ประเสริฐกว่า ท่านจะให้ผมได้ไหม แล้วอะไรล่ะพ่อหนุ่มคือสิ่งที่เธอต้องการ ความรู้สึกที่ไม่เสียดายแก้ววิเศษที่ท่านฤาษีมีไงครับ เพราะหลังจากผมขอแก้ววิเศษจากท่าน ตัวท่านเองก็ล้วงแก้ววิเศษนั้นมามอบให้กับผมทันที โดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เหมือนกับว่าสิ่งที่คนอื่นมองว่ามันเป็นของพิเศษ แต่ท่านกลับทำเหมือนกับว่ามันเป็นเพียงของธรรมดาธรรมดาอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ทำไมท่านถึงทำอย่างนั้นได้ หลังจากที่ฤาษีได้ฟังสิ่งที่ชายหนุ่มเล่าจบลง ท่านก็ยิ้มอย่างเบิกบานใจ เหมือนกับผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเด็กที่ไร้เดียงสา ท่านพูดกับชายหนุ่มว่า เธอก็ค้นพบสิ่งที่ประเสริฐกว่าแก้ววิเศษแล้วมิใช่หรือ มันอยู่ในตัวของเธอเอง ฉันคงไม่ต้องมอบสิ่งนั้นให้กับเธอหรอก พอชายหนุ่มได้ฟังสิ่งที่ฤาษีกล่าวจบลง ตาทั้งสองของเขาก็มีน้ำตาไหลออกมา เป็นน้ำตาที่แสดงให้รู้ว่าเขาได้เข้าถึงความจริงบางอย่างที่วิเศษยิ่งนัก จนเขาเองก็นึกไม่ถึงว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ประเสริฐกว่าแก้ววิเศษ มีอยู่ในตัวของเขา นั่นคือจิตของเขาเอง ชายหนุ่มได้คำตอบว่าเหตุที่ทำให้ชีวิตมีความสุขไม่ได้อยู่ที่ความร่ำรวยหรือไร้ซึ่งเงินทองแต่อย่างใด แต่จิตใจที่รู้เท่าทันความทุกข์ที่เกิดขึ้นต่างหาก คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขสงบได้ หากจิตใจของเรามีความสะอาด สว่าง สงบ ไร้ซึ่งพันธนาการทางอารมณ์ ความดีงามต่างๆก็จะเกิดตามมา และมีความสุขเป็นรางวัลตอบแทนในทุกโมงยามของการมีชีวิตอยู่ เมื่อคำตอบปรากฏชัดเจน เขาได้ก้มลงกราบท่านฤาษีด้วยความรู้สึกขอบคุณ ในปัญญาที่ท่านได้มอบให้เป็นของกำนัลแด่ชีวิต เหมือนดังคนที่เคยพลัดพรากหลงทาง แล้วดีใจเป็นล้นพ้นเมื่อมีคนมาช่วยนำพากลับบ้าน เหมือนดังคนที่รู้สึกกระหายน้ำเพราะเดินทางมาไกล แล้วมีคนหยิบยื่นน้ำเย็นให้ดื่ม ชายหนุ่มรู้สึกซึ้งในคำตอบที่เกิดขึ้นในใจของตน โดยที่เขาไม่ต้องถามฤาษีอีกเลย ฝ่ายฤาษีเมื่อเห็นชายหนุ่มได้คำตอบที่ต้องการแล้ว จึงกล่าวให้ข้อคิดเพื่อเป็นคำสอนให้เขาได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปว่า เธอจงจำไว้ ทุกคนมีสิ่งประเสริฐกว่าแก้ววิเศษอยู่ในตัวเอง นั่นก็คือจิตใจที่สะอาด สว่าง สงบ จิตใจที่ดำรงอยู่อย่างโปร่งเบาจากอารมณ์ทั้งปวง เมื่อใดที่เราสามารถทำจิตใจให้สงบ ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลงได้แล้ว ไม่ว่าเราจะมีฐานะมั่งมีหรือยากจน เราก็จะสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ เพราะใจที่รู้เท่าทันอารมณ์ และปล่อยวางเป็น ยอมเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้เสมอ หลังจากชายหนุ่มได้ฟังโอวาทจบลง เขาได้คืนแก้ววิเศษให้กับฤาษี แล้วจากไปโดยที่ไม่ได้นำสิ่งที่เขาได้ออกติดตามหามาเป็นเวลาหลายสิบปีกลับบ้านไปด้วย เขาเดินทางกลับถิ่นเกิดด้วยตัวที่ว่างเปล่า แต่ใจของเขานั้นกลับปิติยิ่งนัก เป็นจิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เพราะเขารู้แล้วว่าแก้ววิเศษที่แท้จริงก็คือจิตใจที่งดงามของเขาเอง ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ สิ่งที่วิเศษที่สุดของเราก็คือชีวิต ซึ่งมีกายและจิตเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เป็นเหมือนศูนย์กลางของการดำรงอยู่อย่างมีความหมาย หากว่าเราค้นหาสาระเจอในขณะเดียวกัน ก็เป็นดังศูนย์รวมแห่งความเลวร้าย ที่พร้อมที่จะทำลายเราได้ทุกเมื่อ หากว่าเรานั้นขาดการดูแลเอาใจใส่ เมื่อใดที่เรารู้จักค้นหาสาระจากกายและจิตเป็น แล้วต่อยอดด้วยการเพิ่มสิ่งดีๆให้มีมากขึ้น รู้จักดูแลกายให้แข็งแรง ดูแลจิตให้เข้มแข็ง มีความเบิกบานใจทุกครั้งที่ได้รับรู้สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต นั่นย่อมทำให้ความสุขที่สมดุล พร้อมที่จะเข้ามาผูกมิตรกับเราได้ในทุกโอกาสอย่างไม่มีเกี่ยงงอน โดยเหตุนี้เมื่อต้องการความสุขที่แท้มาเป็นที่พึ่ง เราจึงควรรักษากายและใจให้ดำรงอยู่อย่างปกติสุข ให้เป็นกายและจิตที่ปลอดโปร่งจากพันธนาการแห่งความทุกข์ โดยเฉพาะจิตที่เป็นศูนย์บัญชาการหลักของชีวิตที่มีอยู่นั้น เรายิ่งต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้สติปัญญาได้เข้ามาอาศัยอยู่ และช่วยปรับสมดุลของเรื่องราวให้เดินทางอย่างที่ควรจะเป็น แล้วทุกขณะของการหมุนไปของชีวิตก็จะมีแต่สิ่งพิเศษให้เราได้เรียนรู้อย่างเป็นสุขทุกเมื่อ